พี่ทนายใช่ไหมครับ เป็นตัวแทนคุณนพนะฮะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมครับ
ครับเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไป แจ้งความตอน เก้านาฬิกาครับ
อ่าอย่างนั้นขอสัมภาษณ์ขอสื่อสัมภาษณ์ตรงนี้เลยครับเพราะ
วันนี้คุณนพมอบหมายให้ผมเป็นผู้รับมอบอำนาจมาแจ้งความ เกี่ยวกับ ความผิด ในด้านตำแหน่งหน้าที่ต่อการด้านการยุติธรรม นะครับตามที่มีข่าวจากสำนักข่าวอิสรา นะครับเมื่อประมาณมกราคมต่อเนื่องมานะครับว่า มี ทางกต.ได้นะครับ วินิจฉัยว่ามีระดับผู้พิพากษาระดับอธิบดีและรองอธิบดีนะครับของศาลแห่งหนึ่งเนี่ย มีมีความมีความผิดถึงขั้นที่จะต้องผิดวินัยร้ายแรง แล้วก็มีการสั่งพักราชการไปหนึ่งท่านนะครับ แล้วปรากฏว่าอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็ มีข่าวว่า ได้กล่าวว่ามีเรื่องเงินหนึ่งร้อยกิโล เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ เรื่องราวที่ที่ได้รับฟังมาได้รับอ่านมาจากสำนักข่าวอิสราเนี่ยมันสอดคล้องใกล้เคียงกับที่ เรื่องที่คุณนพได้ร้องเรียน ไปยังคณะกรรมการตุลาการครับ แต่ณขณะนี้เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าใช่เรื่องของที่เราร้องเรียนหรือไม่เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้รับ ทราบผลการวินิจฉัย นะครับมาจากกต.แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่อง ของการ มีสินบนเกิดขึ้นซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ยนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการยุติธรรมเนี่ย แม้จะเป็นความผิดต่อรัฐนะครับคุณนพก็เห็นว่า สมควรนะครับที่จะต้องมา แจ้งความให้กับพนักงานสอบสวนซึ่งมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนหา ข้อเท็จจริงหาเส้นทางการเงิน ว่าตามข่าวที่ได้ลงมานั้นออกมานั้นเนี่ย เป็นความจริงหรือไม่ หากเป็นความจริงเรื่องการให้และรับสินบนเนี่ยมีใครบ้างที่เป็นผู้ให้ใครเป็นผู้รับใครเป็นผู้เกี่ยวข้องมีขบวนการอย่างไร นะครับเพื่อที่จะทำให้ความจริงกระจ่างชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คุณนพ ถูกปรักปรำ นะครับว่า โดยบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับว่าเกี่ยวข้องกับเงินหนึ่งร้อยล้าน ซึ่งคุณนพก็ยืนยันปฏิเสธว่าไม่เคยเกี่ยวข้องและเป็นเรื่อง ที่ตัวเองได้ร้องเรียนไปยังกต.นะครับในวันนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัด จึงมาแจ้งความเพื่อขอให้พนักงานสอบสวน ได้ สืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงและหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายประชาชน สมควรที่จะต้องมีความกระจ่างชัดในเรื่องนี้จึงได้มาแจ้งความในวันนี้ครับ
ตัวตัวคุณนพเองเนี่ยถูกกล่าวหาใช่ไหมฮะว่าเกี่ยวข้อง
มีการพูดจาใส่ความ
ความ
เกิดขึ้นนะครับในห้องพิจารณาของศาลครับ
ได้ได้ดำเนินคดีในส่วนนั้นนะ
คงพิจารณาดำเนินคดีครับ
จากเบื้องต้นวันนี้เราก็มามาให้ทางกองปราบ
ครับ
การสืบสวนสอบสวน
มาร้องทุกข์มาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ใช่ครับ มาร้องทุกข์เพื่อให้สืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงตามที่สำนักข่าวอิสราได้ได้ลงข่าวไว้นะครับเพราะตอน
อิสลามนี่เผยแพร่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เผยแพร่เดือนมกราคม
มกราคม
มกราคมครับนะครับวันนี้ผมก็นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยทั้งข่าวอิสรามามาให้พนักงานสอบสวนได้ทราบด้วยเพราะว่าการร้องเรียนออกไปเนี่ยนะครับที่คุณนพร้องเรียนไปเนี่ย ไม่ ไม่ได้พูดถึงเงินหนึ่งร้อยกิโลเงินหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยมาปรากฏภายหลังจากสำนักข่าว ว่า ท่านหนึ่งที่ถูก จะถูกพักราชการที่ถูกวินัยร้ายแรงเนี่ยท่านกล่าวว่ามีเงินหนึ่งร้อยกิโลเข้ามาเกี่ยวข้องเราถึงเพิ่งทราบ นะครับแล้วก็เห็นว่าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้และรับสินบนครับ
เป็นเป็นตุลาการ อาญาหรือแพ่ง
เอ่อต้องเรียนว่าเป็นศาลแห่งหนึ่งกรุงเทพนะครับนะครับนะครับแต่ไม่เอ่อไม่ใช่คดีอาญาครับครับ
ศาลในกรุงเทพ ตอนนี้ตัวคุณนพเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวคุณนพก็ ปกตินะครับก็ ก็ยังคงที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองทางด้านธุรกิจ ต่อไปนะครับแม้จะได้รับผลกระทบจากในด้านคดีต่างๆครับ
อยู่อยู่ตอนนี้อยู่กรุงเทพหรืออยู่ อยู่ที่อังกฤษ
อ๋อไปไปเอ่อก็ทำอยู่ที่กรุงเทพครับแล้วก็มีธุรกิจที่จะต้องทำต่างประเทศด้วยครับ
ทางคุณนพ กังวลในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องถามคุณนพแล้วกันนะครับ <laughs> ครับ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว
ทางทนายเลยค่ะมองความคิดเห็นคดีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมเอ่อในในในความคิดเห็นในคดีนี้เหรอครับผมอันนี้ก็ต้องไปเป็นไปตามของการสืบสวนสอบสวนนะครับของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับผม ครับ
ใหม่หน่อย
ต้องเป็นไปการการสืบสวนสอบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับผมอันนี้เราเราจะมอบไปให้ทางพนักงานตำรวจนะครับผม ครับ
และอย่างกรณีสมมติทางพนักงานสอบสวนมีความเห็นเพิ่มเติมว่าเอ๊ะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับองค์กรอื่นเช่นปปชหรือว่าอย่างไรอันนี้เราจะตามไปถึงเส้นทางอื่นด้วยไหมคะเพื่อให้การร้องเรียนมันมีผลชัดเจนยิ่งขึ้น
อันนี้ก็คง ต้องตามผลนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมแต่ต้องรอผลจากทางพนักงานสอบสวนก่อนนะครับผมว่า ในขั้นแรกเนี่ยมีผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับผม ครับ
ครับเกี่ยวกับในเรื่องนี้คง อาจจะมีการผิดกฎหมายอยู่หลายฉบับนะครับมีองค์กรตรวจสอบที่เกี่ยวข้องอยู่หลายองค์กรผมก็เชื่อว่าเมื่อมีข่าวปรากฏเช่นนี้นะครับแต่ละองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยก็คงจะขยับตัวแล้วก็คงจะหาข้อมูลกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ องค์กรของแต่ละองค์กรเนี่ยก็ต้องดูแล ให้องค์กรตัวเองเนี่ยโปร่งใส นะครับปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับโดยเฉพาะองค์กรที่เป็นด้านยุติธรรมอย่างยิ่งครับ
กรณีนี้ถือเป็นความผิดต่อรัฐหรือเปล่าคะ
กรณีนี้ถือเป็นความผิดต่อรัฐได้ครับนะครับวันนี้ที่คุณนพมาเนี่ยนะครับก็แจ้งในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง นะครับเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นความผิดต่อรัฐแล้วก็มีความสำคัญ เพราะตัวเองยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับที่ตัวเองร้องเรียนไปหรือเปล่าครับ
ตุลาการสองท่านเนี่ย ตอนนี้อยู่ในขั้นกตเขา สั่งสั่งให้ให้หยุด
ตามข่าวของสำนักข่าวอิสรานะครับก็ได้อ่านตามนั้นนะครับก็คือ ถูกตั้งข้อถูกตั้งว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรง นะครับแล้วก็มีการสั่งพักราชการไปหนึ่งท่านแล้วส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ย ตามข่าวอิสราบอกว่าได้ยื่นคำร้อง นะครับต่อกต.ว่า มีเงินหนึ่งร้อยกิโลเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวท่านนั้นไม่เกี่ยว นะครับก็คงอยู่ในการวินิจฉัยของกต.อยู่ต่อไปนะครับตามข่าวแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่เรื่องของคุณนพหรือเปล่าเราก็ยังรอฟังผลการวินิจฉัยอยู่ครับ
ตอนนี้เรารวบรวมพยานหลักฐาน จาก
ใช่ครับรวบรวมรวบรวม จากพยานหลักฐานที่เรามีนะครับที่เรามีแล้วก็จากสำนักข่าวอิสรา นะครับที่ที่ปรากฏ นะครับว่ามีการให้ปากคำเช่นนี้ก็คงเป็นอำนาจพนักงานสอบสวนนะครับที่จะสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงไปครับ
ทำในแง่ของกระบวนการยุติธรรมในภาพใหญ่อะค่ะเรื่องนี้นี่มันจะให้อะไรกับประชาชนส่วนใหญ่แล้วมันสะท้อนถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างไรบ้างคะ
โดยตัวบทกฎหมายนะครับแล้วเนี่ย เรื่องกระบวนการยุติธรรมกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าว่าพึงจะต้องให้ความยุติธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายนะครับในหลักของกระบวนกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งเรื่องการสืบพยาน ก็ ให้ ให้ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสที่จะต่อสู้คดีทั้งคู่อย่างเป็นธรรมนะครับ ส่วนท่านที่เป็นผู้ตัดสินนั้นนะครับก็มีกฎเกณฑ์ของท่านอยู่นะครับมีระเบียบแบบแผนซึ่งเป็นสั่งสมมาในอดีตนี่ผมก็เชื่อยังเชื่อมั่นในระบบในกระบวนการของความยุติธรรมอาจจะมีบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่ก่อให้เกิดรอยด่างพร้อยซึ่งเรื่องนี้แต่ละองค์กรคงจะต้องไปไปตรวจสอบแล้วก็ช่วย นะครับดำเนินการให้องค์กรของตัวเองเนี่ยมีความ ยุติธรรมโปร่งใสเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรนะผมถามไปกัน